วันนี้ครอบครัวของเราขอนำเสนอร้านอาหารใกล้บ้านที่อยากแนะนำทุกคนไปลองเป็นร้านอาหารย่านวัชรพลที่สายเนื้อไม่ควรพลาดด้วยเนื้อไทยวากิวคุณภาพพรีเมียมในราคาที่เข้าถึงได้อาเปาคิดเมื่อหิวและอาหารน่าทานก็ให้น้องพนักงานแนะนำเพราะน่าทานไปหมดทุกเมนูหากเมนูไหนไม่มีรูปขอน้องดูก่อนได้นะน้องน่ารักบริการดีเยี่ยมอาหารอร่อยแล้วบรรยากาศร้านก็ดีแถมพนักงานบริการดียิ่งทำให้เราผู้บริโภคประทับจิตประทับใจต้องกลับไปซ้ำแน่นอนไม่ต้องมาทานที่ร้านอาเปาคิดเพราะร้านเรามีเนื้อคุณภาพพรีเมียมทางร้านใช้เนื้อวากิวที่ผ่านการเลี้ยงดูและขุนอย่างมีมาตรฐานทำให้เนื้อนุ่มละมุนมีรสชาติที่ดีเยี่ยมสามารถทำเมนูได้หลากหลายไม่ว่าจะเป็นเนื้อสเต็กสไลด์ปิ้งย่างชาบูราคาก็ย่อมเยาทำให้สามารถลิ้มลองเนื้อพรีเมียมได้โดยไม่ต้องกังวลเรื่องราคาค่ะบรรยากาศเป็นกันเองเป็นร้านที่อบอุ่นเหมาะสำหรับการมาทานอาหารกับครอบครัวหรือเพื่อนฝูงมากเมนูแนะนำเมื่อมาที่ร้านแล้วไม่ควรพลาดข้าวผัดมันเนื้อโคขุนย่างข้าวผัดที่หอมมันเนื้อ top ด้วยเนื้อโคขุนย่างที่นุ่มและชุ่มฉ่ำสเต็กเซอร์ลอยสเต็กเนื้อที่ย่างมาอย่างพอดีอะไรที่ว่าดีอะไรที่ว่าเด็ดเราสั่งมาทานทั้งหมดเลยค่ะเพราะหิวจัดก็ต้องมี appetizer ให้เด็กน้อยได้ลองท้องที่นี่มีทั้งนักเก็ตชีสบอลเอบิโลซึ่งอร่อยมากเด็กน้อยฟินมากค่ะปัจจุบันทางร้านมีโปรโมชั่นสะสมแต้มครบทุกหกร้อยบาทรับฟรีหนึ่งแต้มสะสมครบห้าแต้มรับฟรีข้าวหน้าเนื้อไทยวากิวไปทานเลยค่ะใครสนใจอยากมาทานร้านตั้งอยู่บนถนนสุขาภิบาลห้าใกล้กับซอยสามสิบเปิดบริการเวลา สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงสามทุ่มหยุดทุกวันจันทร์นะคะถ้ามาถึงแล้วสามารถจอดรถได้ที่หน้าร้านได้เลยค่ะหรือจะกดผ่าน ไลน์แมนก็ได้จ้าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบเนื้อไม่ควรพลาดที่จะมาลิ้มลองเมนูต่างๆได้ที่อาเปาคิดซึ่งมีคุณภาพและรสชาติที่ยอดเยี่ยมราคาคุ้มค่ามาก